เป็นแกนนำให้ได้คำว่านำคืออย่าง นำทุกเรื่องในการทำธุรกิจนั่นแหละ แล้วก็อย่าไปหาอย่าไปหาสอบถามคนที่เพิ่นเคยเห็นแล้วเศร้าอย่าถามเป็นเด็ดขาด ว่าเจ้าคือเศร้า อย่าถามเด้อ คันถามจิตเจ้าตกทันที ห้ามไปถามบุคคลเหล่านั้นถ้าถามจิตจะตก แต่ก่อนก็เฮ้ยเคยเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ข่อยเศร้าแล้วเรื่องของเจ้าถ้าเศร้าแล้วบริโภคซะเจ้ามาฝากข่อยซื้อเอาวิธีการของเป็นหมอไปบอกเลยเลย ยิ่งคนรู้จักกิฟฟารีนเยอะยิ่งดีเขาจะสิบริตรงตัวอี บริตรงตัวเจ้าให้ยังก็ขายกิฟฟารีนบอกตรงเลย ถ้ามีคนถามว่าทำอะไรขายกิฟฟารีน ขายโภชนาการบำบัดอ๋อกิฟฟารีนบ่เขาถามมาถามถามขายกิฟฟารีนถ้าเขาถามถามมาเจ้าให้ยังสมมุตินี่บอกขายกิฟฟารีน แต่ข่อยบ่ได้ขายกิฟฟารีนจังของเจ้าเคยรู้จัก ข่อยขายโภชนาการบำบัด น่ามางานถามว่าเศร้าขายแล้วบอกกิฟฟารีน โอ้ยเศร้าในเศร้าสิหากินเมื่อไหร่ เป็นยังล่ะหน้าเจ้าปวดเข่าอยู่ตอนนี้นะ แสดงว่าเป็นแล้ว เป็นแล้วได้การแล้วตรงตัวมาแล้ว เริ่มเปิดฉากมาแล้วถ้าแบบนี้คิดจะรอดเพราะ ไม่ท้า ให้บินขี่ขึ้นนกเขารอดครับ ถ้าบอกว่าแบบนี้ ผู้ใดจะมาจมมาเจ็บหันปวดนี้เขาได้ยินบ่ได้ครับเพราะอะไรฮะความรู้มันอยู่กับเราใช่หรือไม่ ฉะนั้นอย่าป่วยให้เราเห็นเป็นว่าเว้นแต่ว่าสิมีเงินหรือว่ามีเงิน มีบ่มีมันเรื่องของเจ้าเงินแต่หน้าที่ของเราคือต้องเล่าให้ฟังว่าเรามีอะไรใช่หรือไม่ เออได้เปรียบสิตาย ไปใส่บ่ได้น้อยหน้าน้อยตาผู้ใด ไปใส่เอาอย่างเดียวได้เงิน อย่าอย่าอาปากเห็นเนี่ยจับจบก็ห้อนบ่ได้ดิห้อนนี่จับข้อเสือบ่ได้เทแป้งลงเลย เนี่ย มันก็มีวิธีการหลากหลายที่เราทำธุรกิจการตลาดถามว่าในวันนี้คุณเป็นแกนนำที่แท้จริงหรือไม่อยากสำเร็จจริงหรือไม่ ถ้าอยากสำเร็จมันสิเพิ่มมามันสิสอกแสกหากระบวนการหาวิธีการมันเช่นว่าเขาเสียเอาอย่างล่ะ ในสมองมันจะคิดเล่นบ่มันจะคิดเองเด้อัตโนมัติเด้ขึ้นแบบ automatic จากแต่ก่อนอีนี่กูบ่เคยหักกูบ่เคยมักจักเถื่อเลย เรื่องข้างๆกูสั่งแล้ว แต่ได้ยินว่าอีนี่มีอาการบ่ค่อยดีเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อาการบ่ค่อยดีมันหาแล้วกินอยู่ว่ามีหยังสิกินได้อยู่ที่บ่ต้องไปหาหมอเนี่ย เขามีอาการเด็กอีนี่แต่ก่อนที่บ่เคยมักสิเริ่มมีความหักเกิดขึ้นทันทีเป็นบ่ โอ้ข่อยได้ยินคนมาบอกมาบอกให้ฟังว่าเจ้าบ่เป็นนั่นเป็นนี่แต่ว่าเจ้าบ่อยากไปหาหมอเป็นบ่ข่อยแล้วคิดเป็นห่วงเจ้าแม่นั่น แต่ก่อนก็ว่าสร้างบ่มัก บัดนี้เริ่มเป็นห่วงแม่นบ่เออมันเริ่มจะมีกลยุทธ์ขึ้นมาทันที รู้ให้มาก รู้มากรู้มากปัญหามันจะน้อย คนหูหลายปัญหามันสิหน่อย แต่มันกลับตรงกันข้ามกับหูหน่อยปัญหามันหลาย คอยอยากสำเร็จอยู่ในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยแต่คอยเสียจังได อยากได้อยู่นะแต่ไม่รู้จะทำยังไง โอเคบอก เพื่อนจะได้ดีบอ คอยจะบอกวิธีการก่อนถ้ามีคนมาบอกกับเฮาแบบนี้เฮาจะเริ่มต้นยังไง คอยอยากได้อยู่อยากสำเร็จอยู่แต่ว่าคอยจักสิเฮ็ดจังไดเขาจะว่าไง ว่าไม่เอาแสดงว่าเป็นการบ้านใช่หรือไม่
ใช่
เป็นงานหนักที่คุณจะต้องพูดใช่หรือไม่
ใช่ เพราะว่าเจอแล้ว
เริ่มต้นยังไงมาที่นี่
เจอแล้วเนี่ยตอบเจอแล้วก็ข่อยบ่มักตัวอยู่ เจออีซี่ได้แล้วข่อยข่อยเห็นวิดีโอข่อยเห็นนั่นแหละ ข่อยกำลังอัพเล่นอยู่
ถ้าเขาบอกว่าคอยอยากเฮ็ดไม่ใช่อยากจะกินเด้ คอยอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าคอยจะสิเริ่มต้นยังไง แสดงว่าต้องเป็นงานมาจับเข่าคุยกันใช่หรือไม่ อันนี้เขาเปิดฉากด้วยการอยากบริโภคหรือเปิดฉากอยากได้เงินครับ
อยากบริโภค
อยาก ได้
อยากมีรายได้
ตอบโจทย์ให้ได้ตอบโจทย์ให้ได้มันมีสองอย่างหนึ่งเปิดฉากด้วยการนำ product อยากใช้ product คืออยากใช้สินค้า สองอยากมีรายได้ ถ้าอยากใช้สินค้าแล้วก็เล่าเรื่องของ product ก็คือตัวสินค้า ถ้าอยากมีรายได้ก็แสดงว่าเราจะต้องนำเสนอที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ โปรเจกต์ก็คือเป็นโครงงาน เอาจังสี่ก็กระดาษหนึ่งแผ่นไง จำได้บ่ไอ้เซเว่นกิฟฟารีนจำได้บ่ เขาสู้ขึ้นเลย จริงๆแล้วธุรกิจกิฟฟารีนมันบ่เป็นงานขายสเปซสปะนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง จริงๆแล้วกิฟฟารีนเนี่ยมันเป็นงานขายสเปซสปะนี่มันเป็นขายแบบมีระบบ เอาเด้อขอจะบอกเจ้าฟัง เอาเด้อขอจะบอกเจ้าฟังเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นปากกามาหนึ่งหนึ่งอ่ะ บ่ต้องใส่ตัวหนังสือแม่งอนเขียนได้ มันใส่แค่วงกลมก็ขีดหน้าขีดหลัง ความรู้มันอยู่ตรงนี้ สื่อออกมาเป็นคำพูด ปกติแล้วเนี่ยปกติแล้วคนเฮาจะหูบ่เป็นหมอนว่าคนเฮามันอยู่กับการสูญเสียมาตลอดชีวิตมันเป็นอย่างมันจะเป็นหนี้เป็นสินบ่เซาจักเทื่อก็ว่ามันอยู่กับการสูญเสียไง สูญเสียหยังล่ะจะหูบ่นะ ก็สูญเสียในการบริโภคสินค้านั่นดิผงซักผ้ายาสีฟันสบู่แชมพูเป็นสินค้าเฮาจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วแม่นบ่เจ้าซื้อจากไสมาใส่มันสิเป็นเขี้ยของน่อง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 เลย มันเหมือนกับท่องจำไว้เลย ไปท่องจำมาแต่ว่าเวลาบอกอย่าบอกที่จะท่องจำ
บอกว่า
แม่นครับ เจ้าซื้อจากร้านนี่เป็นบอเซเว่นเป็นบอเนี่ยยกตัวอย่างเซเว่นเด้อเคยได้ส่วนลดเคยได้เงินปันผลเคยได้คูปองเซเว่นขึ้นได้บ่บ่ได้ เมื่อบ่ได้มาร้านนี้เนี่ยเนี่ยมันก็เป็นเที่ยของน้องไปเลย คนเนี่ยมันจะไม่คิดว่ามันจะขายอะไร มันจะยังไม่คิดว่ามันจะทำยังไง แต่ขอให้มันสื่อความหมายแล้วก็จินตนาการตามทันเขาเรียกว่าขายความคิด ขายโจทย์ขายความคิดก่อน และไอ้เรื่อง product จังหวะอีกทีหนึ่ง เอาตรงนี้ให้ผ่านก่อน อ๋อ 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 สามเดือนได้การเลย เอาจริงๆกิฟฟารีนมันเป็นจังซี่บอกแม่นจังซี่ล่ะนักเจ้าวางในขนาด โอ้โหเนี่ยพอเห็นแต่เพื่อนนั่นแลนตะวินวันหาขายซื้อของเอาของจุงผมไปว่าหาขายเพิ่นเฮ็ดแบบวิธีการวิธีการหนึ่งเขาก็บอกเลยมันเฮ็ดแบบวิธีการวิธีการหนึ่งเพื่อนว่าเฮ็ดแบบลงทุนตัวน่ะ ระดมทุนตัวน่ะ แต่ว่าข่อยเฮ็ดเนี่ยไม่ได้ระดมทุนนี่นี่เนี่ยเฮ็ดแบบสบายสบายข่อยถึงอยู่ได้ต่อเนื่องอย่างยืดยาวเท่าซุมื้อนี่แหม กระบวนการต่อไปคืออยากฮู้หลายกว่านี้ข่อยสิพาเจ้าไปฟังทุกวันอาทิตย์แค่สองชั่วโมงบ่ได้เสียเงินจักบาทไปบ่ เป็นการคิดค้นเค้นหาผู้นำถามว่าแต่ก่อนที่ผ่านมาได้ทำแบบนี้ไหม ขัดบ่ได้เฮ็ดกับอย่าไปเสียใจกลับไปเฮ็ดไหม กลับไปคุยไหมอย่าลืมเลยว่าถ้าไม่เป็นกิจจลักษณะแล้วคนเขาไม่เดินตามนะครับ
เขาโทรมาจะบอกว่าให้เจ้ารวยก่อน พอเขารวยสุขภาพเขาเห็นแล้วเขาว่าข่อยอยากข่อยอยากมีรายได้กว้างข่อยอยากกินก่อนได้ต่อ
โอเค นั่นแหละทุกเมื่อเลยหูว่าครับ ถ้าคุณไปพูดเรื่องของความร่ำรวย เขาก็จะบอกว่าให้เจ้ารวยก่อน แต่คุณอย่าไปพูดเรื่องของความร่ำรวย ให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าบอกเรื่องรวยปั๊บมันบอกได้บ่โดนครับมันเห็นคนจากการที่บอกว่าให้มึงรวยก่อนด้วยอย่างเดียวบ่พอเด้ สิบ่อยในใจพ่อบอกคือตายแม่งบ้าเอ้ยนี่แน่ จริงๆครับเรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้นเอาธรรมชาติธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น อยู่กับการสูญเสียเขาถามว่าเมื่อนี้ถ้าเขามีรายได้เข้ามาในครอบครัวแล้วเดือนละสี่ห้าพันเดือนละหมื่นจะว่าโอเคบอ ดีบอ โดยที่เขาหาเงินใช้เองไม่ต้องไปเพิ่งลูกเพิ่งเต้าเนี่ย ให้บอกจังซี่ครับ มันจะเป็นธรรมชาติธรรมชาติอย่าไปบอกเรื่อง ได้บ้านได้รถอยากรวยคือจังสมัยก่อนคนรุ่นก่อนเขาบอกกัน ผมไม่ได้สอนวิธีการให้ไปบอกจังสั้น เพราะว่าขันแบบนั้นปั๊บมันเป็นเพื่อนะ ขันเป็นแบบนั้นปั๊บนี่เขาเอิ้น เขาเอิ้นยังไง
เขาไม่อยากกินกับมึงหรอกรวย
มันเป็นดาบสองคม มันเป็นดาบสองคม คอยเห็นเจ้าเฮ็ดมาโดนแล้วปานนี้จะสิรวย เคยบอก เคยเห็นบอก เห็นแต่แล้วอันยออันยออันยออยู่นี่ปานนี้สิรวยปานนี้สิซื้อบ้านปานนี้สิซื้อรถ ปานไปเที่ยวต่างประเทศต่างไปเที่ยวต่างประเทศไปก็เห็นมันอยู่แบบนั้น ก็สิได้จังไหนคอยก็เฮ็ดอยู่นี่เจ้าเฮ็ดน้ำข่อยอ่ะอีกละง่ายอีกละ ฉันเอาให้มันเป็นธรรมชาติให้มันอยู่ได้ ถ้าเขามีรายได้เดือนละสี่สามพันเดือนหนึ่งมันโอเคบอ ถามว่าใช่ อยากจับคนที่มีกลุ่มศักยภาพสูงมาร่วมธุรกิจประธานโทษครับทางซ้ำนี่ไม่มีได้หรอก ทางซ้ำนี่ไม่มีคนมาหรอก เพราะว่าธุรกิจเราไม่ใช่ธุรกิจโอเวอร์ไง เขาบอกได้ว่าโอเวอร์ไงถ้าว่าโอเวอร์ปั๊บมันจะเป็นดาบสองคมเข้าสู่ทันที แต่สิ่งที่ต้องปลูกฝังก็คือจิตใจต้องหนักแน่น รู้ให้มันมากๆพูดให้มันได้หลาย จะมีหัวแค่ออยเอแยะถ้าคำว่าโภชนาการบำบัดคืออย่างมันตอบได้ เป็นภูมิแพ้กินหยัง ปวดเข่าเสื่อมเป็นหยัง เป็นไมเกรนกินหยังอาการของไมเกรนมันเป็นยังไงมันมาจากไสบอกเลยบ่ บอกเลยกับเปิดตำราใส่ เจ้าหูว่าไมเกรนเกิดจากหยังแค่ซ้ำเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นปัญหา เพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่รู้ไงว่าอาการของไมเกรนมันมันเกิดจากอะไรรู้แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่เกิดจากนั้นเขาโมโหนะครับธุรกิจเริ่มต้นที่การเจรจาเนี่ย ธุรกิจเริ่มต้นจากการเจรจา อย่างที่ผมบอกไปในเริ่มต้นครับเริ่มจากการเจรจาสนทนา โมยังเถียงเนี่ย โมยังเถียงเนี่ย คันบอกเรื่องเถียงเนี่ยไปไปเอาใส่ครับพากันไม่ว่ามันไปบ่รอดเริ่มต้นจากการเจรจา ปัญหาทำให้เราแกร่งยิ่งไปพอปัญหาอะไร ยิ่งให้เราแกร่งหลาย คนถ้าทำอะไรไม่เคยมีปัญหาเลยโง่ตลอดชีวิต ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่เคยเจอปัญหาจะเป็นคนที่โง่ตลอดชีวิต อ่า ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวดันคือ บริจาครสชาติของชีวิตเลย มีแต่ญาติพี่น้องมาหา อ่าแจกมาที่นี่ แจกหนาใหญ่ เลี้ยง ได้มาง่ายๆเงินผีให้ สุดท้ายก็กลับมาเป็นคนเดิมเกิดว่าสามหลอดถูกหวยเป็นอย่างที่ถามว่าปันสามหลอดคือเราก็เพราะว่าไม่มีการวางแผนชีวิต การวางแผนก็วางแผนไม่เป็นเพราะไม่เคยมาก่อน บ่เคยรวยมาก่อนอยู่ๆมารวยเลย ประมาณนั้นนะครับ ปัญหาทำให้เราแกร่ง ความชำนาญเกิดจากประสบการณ์ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่จะเกิดความชำนาญขึ้นมาจะต้องมีประสบการณ์เกิดขึ้นมาจากโจทย์คนขึ้น เคยหัดจักรยานบ่ หัดจักรยานเจ็บใส่อันดับแรก ผมหันหัวหันจักรยานผมเจ็บไข่หำ มันกระแทก ผู้หญิงกับส่วนมากเจ็บกระดองอ่ะ เพราะว่าจักรยานสมัยก่อนมันคือสมัยซุมือนี่เป็นจักรยานที่มีกันอยู่กลางไหม
สูงค่ะอาจารย์ ก้านค่ะมันก้าน
นั่นน่ะแห้งครับ ล้มลุกคลุกคลานกว่าที่จะปั่นเกิดความชำนาญได้
เพราะว่าขายสอบได้เลยค่ะ
อ่าเฮ็ดธุรกิจก็คือกันครับ มื้อนี้เขาออกหาลูกค้ามีประสบการณ์มากพอบ่ ถ้าลูกค้าถามว่าเป็นหยังสาธิตจังใส่ทิ้งเจอสิตอบว่าจังได๋เอา สิตอบว่าไงเอา เอา เป็นหยังสาธิตมุเจ้าคือจังใส่ทิ้งเจอ สิตอบว่าไง
สารแทน แทน
ทิ้งเจอแท่นสารพิษเป็นบ่เอาคือบ่ใส่เบตาดีน เอาคือบ่ใส่ฟอร์มาลิน เอาคือบ่ใส่คลอรีน คือบ่ใส่คลอรีน ยาฆ่าเชื้อมีหยังไง คลอรีนก็ฆ่าเชื้อเบตาดีนก็ฆ่าเชื้อฟอร์มาลินก็ฆ่าเชื้อไอโอดีนก็ฆ่าเชื้อเป็นหยังจังใส่ไออุ่น เนี่ยตอบได้ว่าแบบนี้
สีเข้ม
อ่ะ
เอาสีมันเข้ม
ไม่ผ่าน ก็ไม่ผ่าน คือถ้าคนที่เขาอยากลองภูมิของเรา มันก็ไปต่อไม่ได้ มีคนมีคนตอบลูกค้าผม โอ้สารไอโอดีนนี่มันเป็นสีครับ มันก็ได้สารติดได้ครับ อันยาอื่นมันบ่เป็นสีครับ ฟอร์มาลินก็เป็นสี เอาขึ้นมาใส่เบตาดีนน่ะ มันไม่ได้ครับเพราะไอเบตาดีนเนี่ยมันไม่ได้แพ้วิตามินซี นึกออกปะ เบตาชินมันไม่ได้แพ้วิตามินซีแต่ไอโอดีนมันแพ้วิตามินซี ทำไมทำไม เวลาเราเอาคลอโรฟิลเอากระเทียมหรือเอาอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำให้น้ำมันขาวอ่ะ สารตัวนั้นคือสารที่แพ้ วิตามินซีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวิตามินซีเก่งปะ
นี่
เก่งครับ วิตามินซีสามารถต้านทานโรคสร้างภูมิคุ้มกันได้ฆ่าเชื้อได้
สารดำ
มันธรรมดาเลย เห็นไหมสารอาหารที่เป็นวิตามินส่วนใหญ่ก็จะมีวิตามินซีร่วมด้วย นี่คือความสำคัญ นูทริโปลิกใส่ลงไปปั๊บน้ำ
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีจากสีดำมาเป็นสีขาว
ขาว
แต่ วิตามินซี ไม่ได้ฆ่า อย่าง
แต่ว่า
ดำ เห็นไหม
ยาก็ดีหมอ
ไม่ใช่ยังก่อนเขาใส่ไหม ไม่ใช่ อุทัยทิพย์ แต่วิตามินซีไม่ได้ฆ่าอุทัยทิพย์ เห็นไหมน้ำอุทัยทิพย์มันยังแดงอยู่เหมือนเดิมเห็นไหม แต่มันจะฆ่าเชื้อ เพราะว่าอุทัยทิพย์มันไม่เชื้อ เชื้อคนละตัว อุทัยทิพย์มันก็เป็นยาฆ่าเชื้อเหมือนกันดิแต่เชื้อคนละตัว มันเลยไม่ทำงานไม่มีปฏิกิริยาข้อแตกต่าง แต่แต่เวลาเราเอามาพูดเนี่ย เอามาสื่อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคของการนำเสนอสินค้า เพื่อ ให้เห็นลูกค้าเห็นข้อแตกต่าง เพื่อเกิดการขาย แต่ถ้าเราเอาไปสาธิตกับคนที่เขาเป็นเภสัช เก่งเคมีไม่ได้ ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสาธิตก็ต้องดูลูกค้าด้วย อย่ามั่ว ไปมั่วทุกอย่างคือเขา ต่อยมากหงายท้องเซ็ตปกของรองนี่
ไปก็ดีเลย
อ่าไปวัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปพูดเราจึงต้องพูดสามารถสาธิตได้กับกลุ่มคนพื้นพื้น กลุ่มคนพื้นพื้น หรือถ้าเป็นหมอบางกลุ่มก็สาธิตได้เลยเพราะว่าหมอบางกลุ่มเขาก็ทำเอ็มวีมาเหมือนกัน ประมาณนั้นเขาก็ใช้หลักการสาธิตกัน แต่หาวิธีการสาธิตอย่างอื่น เช่นยาสีฟันตรง ยาสีฟันเขาเทสยาสีฟันเพื่อหาสารเพิ่มปริมาณ เห็นไหมเอาไอโอดีนลงไปใส่ปั๊บอันไหนที่มันมีแป้งปั๊บมันถึงดำไง แต่ของเรามันไม่ดำเพราะมันไม่มีแป้ง อันนี้พูดได้ง่าย สาธิตให้เภสัชฟัง สาธิตให้หมอฟังได้หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้รู้มากปัญหาน้อยใช่หรือไม่ ถ้ารู้น้อยรู้น้อยปัญหามันจะมาก ฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ย โบแมนว่าหมูดิ โมแมนว่าหมูดิ คนที่สำเร็จได้ต้อง พอสมควรนี่แหละครับ ความชำนาญเกิดจากประสบการณ์ แสดงว่าเขาจำเป็นต้องมีประสบการณ์หลายบ่ จำเป็นต้องออกทำงานบ่อยๆทุกวันนะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่ยอมแพ้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสำเร็จเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่ยอมแพ้ กลัวคนอย่างนิดหน่อยท้อ คอรอแคลมากกับท้อ นิดนิดน้อยก่อนท้อมันสิไปใส่ชีวิตนะ มันก็จมอยู่ก็มอง ฉะนั้นเนี่ยกว่าที่จะได้อะไรสักอย่างมันเนี่ยมันต้องทุ่มเทพอสมควรใช่หรือไม่ ใช้ความทุ่มเทใช้ความพยายามใช้ความวิริยะอุตสาหะมากพอสมควรมันจึงได้ น่าสั่นโบได้ง่ายๆฉันวันนี้เช็คตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ชอบท้อ น้อยไวเร็วท้อง่ายหรือมาก ท้อง่ายหรือไม่ สำหรับตัวผมเอง นิสัยติดตัว นิสัยติดตัวขันสิบอกว่าสันดานเป็นสิ่งแห้งโหด เป็นคนที่กัดแล้วบอกปล่อย ขันวิเคราะห์แล้วว่าผ่านกูสิเอา มันบ่รอด มันต้องเอาให้ได้ ขันว่าสิเฮ็ดสิเอาเด้ ให้คำว่าท้อมันไม่เกิดขึ้น ไม่ให้เกิดขึ้นเลย ถามว่าวันนี้คุณเป็นคนแบบนี้หรือไม่ คุณเป็นในผมโมโหนี้แต่คำบอกว่าคอยสิเอาล่ะ มันจะเกิดความพยายามเลย ตั้งโจทย์ว่ากูจะเอา นี่คือโจทย์ แล้วความพยายามมันจะเกิดขึ้น บ่ได้ด้วยเลขจะต้องเอาด้วยกล บ่ได้ด้วยเอาด้วยคาถา โดยประมาณนั้น แล้วท่านเป็นคนแบบนั้นหรือไม่ เฮ้ย บ่ไหวหรอก วาสนาไปว่าห่อนหรอก ท้อเราล่ะ เพียงแค่คุณเอ่ยคำว่าท้อเนี่ย จิตใจมันจะตกวับวับวับ ความอ่อนแอจะเข้ามาทันทีนะครับ สุดท้าย มีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ มุ่งมั่นต่อเป้าหมาย พยายามพอสมควร วันนี้ฉันตั้งต้นเดือนหน้า ฉันจะเป็น Gold Star สำหรับคนมันเป็นโกเนี่ยฉันจะเป็น Gold Star ก็ต้องมาคุยกับแม่ที่แล้วครับ ก็ต้องวางแผนนะ อ่า มีแม่บัววันครับตรงนี้ หรือวางแผนอ่ะ ก็เริ่มการเลยครับ ฉันจะต้องชวนคนให้ได้กี่คน เริ่มเลย ฉันจะต้องชวนคนให้ได้กี่คน เอาละ สักยี่สิบคน สมมติคนยี่สิบคน ถ้าคนละสองพัน ยอดเท่าไหร่ครับ สองหมื่น แต่ถ้าเพิ่มอีกล่ะ ให้เป็นสามสิบคน คนละสองพัน ยอดเท่าไหร่ ยี่สิบคนสองพัน สองหมื่น สามสิบคนสองพันเท่าไหร่
ยี่สิบคนหมื่น
ฮะ คนละสองพัน
สองพันสิบคน
สิบคนก็หนึ่งหมื่น ยี่สิบคน ยี่สิบคนสองหมื่น ถ้ายี่สิบคน คนละสองพันใช่ไหม เป็นเท่าไหร่
สี่ สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่น
อาจารย์ว่าผิด
พ่อเราเล่นเนาะ สักยี่สิบคน หมายว่ายี่สิบคนซื้อเดือนเดียวนะ ในเดือนเดียวนะ ก็แสดงว่าใช่ สี่หมื่นมันจ่อแหละครับ แล้วมันไม่ใช่สี่หมื่นเป๊ะนะเนี่ย ไม่ใช่สี่หมื่นเป๊ะ แล้วในยี่สิบคนนั้น โภชนาการบำบัด เอาโรคอย่างแน่ โรคอย่างแน่ ล้างลำไส้ เอาง่ายๆเนี่ย ลำไส้มันจำเป็นต้องล้างเนี่ย เอาง่ายๆนี่ ต้องเอาเรื่องลำอื่นอ่ะ เอาเรื่องลำไส้กัน เอาตัวลำไส้เลย คือเรื่องลำไส้เลย มันจำเป็นต้องล้างลำไส้ เพราะภูมิคุ้มกันมันอยู่ที่ลำไส้ กินอย่างลงไปมันกับบ่ทำ มันกับบ่ทำการดูดซึม เพราะลำไส้เขาไม่ไขมัน เคยล้างบ่ ไปบอกเรื่องลำไส้ชุดละสองพันกว่า สองพันกว่า สองพันกว่า สอง สองพันกว่าเนี่ย แล้วคราวนี้ เวลาเขาไปเบ้าเนี่ยก็หวังผลตลอดเลยว่าจะเอาให้ได้ทุกคนมันก็บ่ใช่ มันก็บ่ใช่ พูดอย่างน้อยห้าคนจะได้หนึ่งสิบคนได้สองก็โอเค แต่ต้องขยันบอกจักหน่อย เริ่มต้นจากเฮาไปให้พ่อให้ฟังไง ปากกามาลงในสมุดเลย สิบอยให้ฟังไง เรื่องที่ทำงานญาติข้างบ้าน และอย่าวิเคราะห์ก่อนว่ามีเงินไม่มีเงินอย่าวิเคราะห์ เมื่อนี้หนูไปเรียนโภชนาการบำบัดมาเมาหูเรื่องของลำไส้หูบวา มันเกิดจากอย่าง มีตำราการโป้ตาม เมื่อนี้เขาบอกแล้วอย่าคิดว่าเขาจะตัดสินใจซื้อวันนี้ อาจจะไม่ซื้อวันนี้ อาจจะอีกสัปดาห์หน้าอีกเดือนหน้าก็เป็นไปได้แต่พูดให้มันเยอะๆขึ้น ถ้ามีคนในองค์กรสักยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบคนจังไหนก็ได้เป็นโกบ่รอด จังไหนก็ได้เป็นโกบ่รอด เอามาจากสามสิบคนเนี่ยคำว่าได้เป็นโกบอกมาซื่อๆใส่ให้ เออ อย่าไปชวนใครสมัครกิฟฟารีนนะ อย่าไปชวนใครสมัครกิฟฟารีนนะสมัครบอ อย่าก็โอ้เดี๋ยวสมัครไอ้คำว่าสมัครมันอยู่ในตัว เคยสอนแล้วมันบอคำว่าสมัคร มันอยู่ในตัวของมัน สั่งซื้อเมื่อไหร่ปั๊บเป็นการสปอนเซอร์โดยการสมัครทันที คอยซื้อให้บ่ได้มันต้องเอาซื้อเจ้าไปซื้อก็เรียบร้อยแล้ว มันบ่ได้ยากจ้าปีนี้ให้ธุรกิจเนี่ยถ้าขยันออกจังไหนก็ได้ครับไม่มีรอดแม้แต่รายเดียวถ้าเราไปพูดให้เป็นกิจจลักษณะเมื่อไหร่ ลองใหม่ได้ลองใหม่เด้อ วันวันลองตรงนี้มืออื่นไฟเบิด พยายามไปให้มันสม่ำเสมอ แล้วเขามีไล่หมูบอมีไล่บอมีไล่บอไล่เขามีจะคนหมูเขาอ่ะพอร้อยบ่ เยอะกว่าร้อย ทำหน้าที่ไหม ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง เอกสารเนี่ยความรู้ความรู้อาหารเสริมมีบ่ ถ่าย ส่ง ส่งวันละตัว จะส่งมือไหนส่งวันละตัวส่งทุกวัน ส่งทุกวันซื้อบ่ซื้อมันเรื่องของเขาหน้าที่ของเขาคือส่งเขาเรียกว่าขายแบบออนไลน์ ยากี่ข้านไปส่งแล้วเขากับบ่ซื้อโอ้ย เป็นบ้าบ่ ส่งตอนนี้มันซื้อปั๊บมันก็โหไปใส่เงินไหน อ่านบ่อ่านมันเรื่องของเขา ซื้อบ่ซื้อมันเรื่องของเขา เขาไม่อยากที่ส่ง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะส่งปิ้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 งทุกวันผมก็ส่งทุกวัน ท่านไม่ส่งต่อไม่ส่งต่อมันเรื่องของมูเจ้า เออวิธีการราคาอยู่ในนั้นเรียบร้อย แล้วก็มีการตอบรับทันทีราคาเท่านี้เหรอลดไม่ได้เหรือมันถามมา เขาจะตอบได้ตอบแชท
การส่งของแท้บ่แม่นบ่
อ่ะอยู่กับติดต่อแม่ทีม ติดต่อแม่ทีม หน้าที่ของเราให้ทำก่อนเดี๋ยวนี้มันสบายครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะไปหาใครก็ต้องขี่รถไปหาโทรไม่ปวดโทษต้องขี่รถไปหาซึ่งเมื่อไหร่มันก็ง่ายแท้ เนี่ย ทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวัน ก่อนจะเฮ็ดยังเฮ็ดทุกวันมือนี่ส่งงานไป และสำคัญอย่าปล่อยให้ไลน์กลุ่มเหงา จำไปเด้อ อย่าปล่อยให้ไลน์กลุ่มเหงาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับกิฟฟารีนเนี่ยถ่ายรูปส่งลงกลุ่มแน
<laughs> ส่งสติกเกอร์
่ ถ่ายรูปส่งลงกลุ่มแน่ วันนี้เขาสำนักงานค่ะ วันนี้มาหาลูกค้าค่ะ วันนี้อยู่กับผัวค่ะก็ต้องส่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจให้เพื่อน เพื่อนส่งอะไรลงมาแล้วก็ กดไลค์นี่นี่คือกำลังใจในการอยู่ร่วมกันในกลุ่ม นะครับวิธีการมันมีตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็นลักษณะกิจจลักษณะแบบนี้เราจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวแบบเหงาเหงา นี่คือการอยู่กับเพื่อนในกลุ่ม ปล่อยได้หาลำวง มันไม่เคยเห็นลำวงวะสมัยก่อน เต้นเขาเป็นเนี่ยแต่ว่าไปยืนมันน้ำเขาในห่างหมูมันดึงแขน ขึ้นไปจับมันไปกระเหิงนี่ จับไปกระเหิงเขานี่ ยืนอยู่ซื้อมันก็เต้นครับเพราะว่าเวทีลำวงมันเขย่า ไปอยู่กลางลำวง ขึ้นไปน้ำหมู พอได้เห็นอีหยังยืนมือจกของขัดแอวกับมูซื่อผัวมาเห็น บอกว่าคอยว่าได้เห็นหยังตัวได้เห็นหยังมึงยืนเต้นยับยับอยู่ เพราะห้ามันพายืนเพื่อนมาไปอยู่ในกลุ่ม ก็เลยทำให้เพื่อนในกลุ่มนั้นดึงเราเราก็ต้องตอบสนองเพื่อนในกลุ่มเช่นเดียวกัน เขาในกูห่านลำวงก็ต้องยกมือ ยกมือซื่อๆมันก็เต้นแล้ว